Little mouse, 'cause I'm an albatross.
โอเค มาแล้ว โอเค มา edgar ของกระผมมาแล้วครับผม แน่นอนว่า edgar เนี่ย มีการ buff มานะครับ ดูดเลือดจาก ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือคือเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ lucky shot นี่ไง ปับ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  โอ้โหเว้ยอุตส่าห์หลบหลบอย่างดี เอาใหม่ไม่เป็นไร เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย หามุมเจ๋งๆแล้วก็กระโดดไป เอาเอาจังหวะนี้มีการปะทะกันจากต่อเนื่องนะครับผม แน่นอนว่าครับผมมาแล้วครับอย่างนี้รู้สึกงี้ เออยืนนิ่งอย่างเงี้ยพี่ชอบอย่า ทำไมอ่ะเอ้ยวันนี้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 เอออืมยืนนิ่งอย่างเงี้ยพี่ชอบโยนเหรอเบื่อโยนเหรอ จุบหายมันไม่โยนนี่หว่า เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามเก็บไปแปดแล้ว อยู่นี่เหรอมึงฮะ คิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอน้อง บอกเลยว่า กินผักบุ้งมาดีมาเยอะตาเลยดี เอออืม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 อ่าสิบแล้วครับเรียบร้อย น่าจะจบแบบรวดเร็ว รวดเร็วทันใจไวอาก้า ชิวปับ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  อืม โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่าเกมที่สอง มาครับผม ครับผม โอ้ อยากหลอยอีกาด้วยเนาะ มาแล้ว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 เฮ้ยไม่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 นี่ไงล่ะ <laughs> เรียบร้อย ใส่ใส่ไวอากาครับผม <laughs> อืม จะหมัดจะมวยจะอะไรก็มาเหอะครับไม่กลัวครับ <laughs> มาแน่ๆมาแน่ๆมาแน่ๆที่รู้มาแน่ๆแหละคนนึงอ่ะนี่นี่นี่ทางดักของเรานี่ปั๊บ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 เรียบร้อย <laughs> ใส่ใส่ไวอากา <laughs> เราจะทำการหลอกล่อศัตรู ศัตรู เออเรียบร้อยครับ <laughs> สงสารเบลเลยว่ะ แตกไปสามรอบนี่นี่ผมจะมาดักมาตรงนี้ดีกว่า รอบนี้ <laughs> ใส่ใส่ไวอากาปั๊บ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  เรียบร้อยเบลแตกไปสี่รอบแล้ว <laughs> ใส่ใส่ครับผมใส่ใส่ <laughs> ล่าเจอละเจอละเบลจ๋า <laughs> เบลจ๋า ก็สงสารน้องเบลว่ะแต่ไม่เป็นไร พี่จะเพิ่มไอ้เอาคนอื่นก่อนให้ก็ได้ น้องเบลจ๋า น้องเบลที่น่าสงสาร หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วน้องเบลหัวร้อนแล้วเหรอ กูหัวใจจริงๆว่ะเพื่อน น้องเบลจ๋า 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งแตกเฮ้ย ใส่ใส่ไวอาก้า โอเค ช่วงนี้ก็มีฝนตกอยู่นะครับผมใครที่ อยู่บ้านก็เออใครที่ออกไปด้านนอกก็ระวังตัวด้วยกันระวังกันด้วยนะอืมอาจจะเป็นหวัดได้ โอเคครับเฮ้ยเราจะเอาคนไหนดีวะ <laughs> ต้องหาต้องหาคนที่ คนที่แบบว่า เถียงเราไม่ออกนะ <laughs> คือแบบเอาเราชุดเดียวไม่แตกนะนี่โมโค่นี่แหละ <laughs> น่าจะเป็นเหยื่อชั้นดีของเราแล้ว <laughs> มันนี โอ้เมียนจะมันนีทั้งห้าอันเนี่ย <laughs> ไม่เลวเลยดีกว่าเพื่อน <laughs> ตอนนี้เรายังเถียงมันไม่ได้นะเข้าหามันไม่ได้ ให้มันอยู่คนเดียวก่อนดีกว่า เอาแล้วนี่แหละนี่แหละขับดีเลย เรียบร้อยพวกมึงแตกหมด โอ้ก็แตกคนแรกเลยเฮ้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 ยเอ็มสวยเอ็มสวย เออนั่นแหละดี เอ็มสร้างฐานให้เราแล้ว บอกเลยว่างานนี้มีเฮแน่ ผมหาโปโค่ก่อนละกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้แม่งกูเจอหมีอีก <laughs> ไม่น่าไปเอามันเลย <laughs> กูไม่น่าไปเอามันเลยว่ะ เออเออเออหมีเวน <laughs> มึงต้องแตกคนแรก โปโค่เหยื่อของเราคือโปโค่เท่านั้น ต้องหาก่อน เอ้ย โปโค่ โปโค่ เซ็ต <laughs> เซ็ตสองด้วยเลย <laughs> ปั๊บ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  Easy man <laughs> โอ้โหเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแล้วครับผมเจ็ดร้อยถ้วยแล้ว <laughs> ผมเล่นแค่นี้ดีกว่าเจ็ดร้อยถ้วยแล้วนะเออคือถ้าผมเล่นอีกอะอาจจะแพ้ได้นะครับผมแน่นอนว่ามีประโยชน์นะเออ เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ในการดูดเลือดเนี่ยแต่ว่า พอโดนหนักๆเนี่ยเออ เจ้าตัว edgar เนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ต้อง ต้องใช้เอ่อ ในการหลอยด้วยนะ อืมโอเคนั่นแหละ <laughs> กูไม่รู้จะพูดอะไรต่อละสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคปิดคลิปอืม